ถ้าท้าทายที่สุดแล้วสิ่งที่สบายเทคอยากจะทำคือจะมีบริษัทไทยที่คิดแบบสากล ถ้าเราทำสำเร็จครั้งนี้ ทุกคนจะเข้าถึงเทคโนโลยีแบบสบายๆครับ สิ่งที่เกิดขึ้นในภาวะปัจจุบันโดยเฉพาะโควิดเนี่ยเรามองว่าการพัฒนาระบบเองเนี่ยยังต้องเร่งเพื่อช่วยผู้ประกอบการในการลดต้นทุน Sabuy Solution อยากจะใช้ solution อย่างชื่อนะครับเพื่อแก้ให้กับคู่ค้าเราและลูกค้าเราเนี่ยสามารถได้ประโยชน์สูงสุดโดยเฉพาะการจัดการภายในร้านเขาบริหารต้นทุนบริหารสต็อกรวมไปถึงที่สำคัญที่สุดนะครับเปิดรับการชำระเงินให้ได้มากที่สุดโดยไม่แบ่งค่าย Sabuy Solution นะครับจริงๆกลุ่มที่ใช้หลักๆก็จะเป็นกลุ่มที่เป็นไฮเปอร์มาร์เก็ตนะครับอย่าง Tesco Lotus รวมไปถึง Department Store แต่เราอยากจะเพิ่มเข้าไปเราอยากให้รายกลางและรายย่อยเนี่ยเขาได้ประโยชน์จากการที่ใช้ระบบโดยที่ถ้าเราสามารถขยายให้ตลาดใหญ่เนี่ยระบบจะถูกลงอันนี้คือ key สำคัญที่เราอยากให้ทุกคนเติบโตได้จากการที่สร้างประสิทธิภาพในตัวร้านค้าของเขาหรือศูนย์นั้นๆระบบที่ใช้งานง่ายโดยคนที่จะบอกว่าใช้งานง่ายมีสองคน กลุ่มแรกก็คือคนที่ทำงานอยู่หน้าร้านค้า กับกลุ่มที่สองคือลูกค้าที่เดินมาแล้วใช้บริการสองคนนี้ต้องใช้งานง่ายที่สุดระบบการจัดการที่เป็นมองในการคำนวณต้นทุน ในการบริหารของเสียระบบเราจะบอกได้ว่าคุณมีสต็อกยังไงคุณควรใช้ยังไงแล้วสต็อกอันนั้นเนี่ยคุณเข้ามาเมื่อไหร่สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยคือวันนี้เราต้องเปิดการ payment ให้หลากหลายที่สุดแล้วระบบของเราพร้อมที่จะเปิดต่อตรงกับระบบ Delivery ทุกบริษัท ผมยกตัวอย่างเลยลูกค้าเรารายหนึ่งเขาอยากทราบว่าหลังจากขึ้นระบบใหม่ของเราเนี่ยในหนึ่งวันเขาขายข้าวมันไก่กี่จานแล้วตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงขายไปแล้วกี่จานระบบสามารถบอกได้ โดยเฉพาะลูกค้ารายใหญ่เขาก็จะมีทีมงานที่จะไป เอ ไอ วิเคราะห์สถิติเขาสามารถมี Data ตัวนี้ไปทำโปรโมชั่นได้อันนี้คือตัวอย่างในการจัดการ Data บนระบบหลังบ้านของเราด้วยครับ ระบบ พี โอ เอส ของเรา นะครับในร้านอาหารจะเปิดรับแทบจะทุกตระกูล Payment สมมุติมีร้านค้าอยู่เยาวราช เป็นคุณลุงท่านหนึ่ง อาจจะไม่ได้มีเทคโนโลยีเยอะ แต่เขาอยากจะเปิดรับทุก Payment แต่เราจะมีสบายมันนี่เป็น Wallet อันนึงเป็นตัวกลาง ที่สบาย พี โอ เอส สามารถรองรับทุก Wallet อันนี้จะเป็นนวัตกรรมการทำ Payment แบบใหม่สามารถจ่ายได้ทุก Wallet ถ้าเป็นศูนย์อาหารระบบเดิม ยังไม่ได้รองรับ Delivery แต่ถ้าเป็นระบบใหม่เราสามารถต่อตรงกับทุกค่าย ซึ่งตรงนั้นจะสร้างโอกาสในการขายบนศูนย์อาหารของเขาได้อีก อันนี้คือสิ่งที่สำคัญเลยคือถ้าเทคโนโลยีมา ต้องสร้างผลประโยชน์ได้เยอะขึ้น ทุกคนต้องได้โอกาสในเข้าถึงการใช้เทคโนโลยีของกลุ่มสบาย เพราะเราจะทำให้มันราคาที่ถูกลงเข้าถึงได้ง่ายขึ้น แล้วที่สำคัญคือโจทย์ของเราคือต้นทุนคุณต้องลดลงครับ ทุกๆวิกฤตวันนี้ โอกาสอยู่กับเรา โอกาสในการสร้างความได้เปรียบทางธุรกิจ ซึ่งอันนี้ผมมีความเชื่อเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่า Sabuy Solutions จะทำภารกิจนั้นได้ดี โดยผ่าน Product พี โอ เอส ของเรา ระบบ พี โอ เอส ของสบายนะครับ คือ คุณไม่ต้องซื้อฮาร์ดแวร์ เป็นระบบเช่าระบบ หมายถึง คุณแค่เช่า ระบบของเรา แล้วเราจะมีฮาร์ดแวร์ไปให้ เรามี standard ที่เราดูแลลูกค้าไฮเปอร์มาร์เก็ต ระบบที่ดีที่สุดอยู่ที่ไฮเปอร์ แต่เรากำลังเอาเทคโนโลยีตัวนี้มาให้คนเป็นจำนวนมากได้ใช้ ในราคาที่จับต้องได้ การที่สบาย ไอ พี โอ เนี้ยครับ จะเป็นการตอกย้ำ ให้คู่ค้าเราและลูกค้าเรามีความมั่นใจว่าสบายเทคโนโลยีเปิดโอกาสการทำธุรกิจให้สนิทแนบแน่นยิ่งขึ้น แล้วผลประโยชน์สุดท้ายจะกลับไปที่ลูกค้าของเรา คาดว่าปีหน้าก็น่าจะใช้ มากกว่า ห้าร้อย ล้านนะครับในการลงทุนทั้งหมดครับ ถ้าท้าทายที่สุดแล้วสิ่งที่สบายเทคอยากจะทำคือ อยากให้คนไทยหรือทุกคนในประเทศไทยเชื่อว่า จะมีบริษัทไทยที่คิดแบบสากล ความสำเร็จนั้น คนที่จะได้ประโยชน์สูงสุด คือ ลูกค้า คู่ค้า พนักงาน ผู้ถือหุ้น แล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยคือ ถ้าเราทำสำเร็จครั้งนี้ ทุกคนจะเข้าถึงเทคโนโลยีแบบ สบายๆครับ